สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง ได้ยินข่อยบ่ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนพี่น้อง สวนข่อยงามกว่าเก่าเด้จ้านี่ เห็นบ่ ผัวข่อยตัดหญ้าให้อย่างนี้เลย ผักอันนี้ข่อยอยู่หลังสวนจ้า อยู่หลังร้านนี่ล่ะ หลังห้องนี่ล่ะ <coughs> บักเขือเก็บกินนำซุมื้อซุมื้อพู้นเบิ่ง พี่หน่วยหนึ่ง เห็นบ่ พู้นน่ะ มันนั่นสมบูรณ์บ่พู้นเบิ่งเห็นบ่ เก็บกินนำซุมื้อพี่น้องใหญ่นำซุมื้ออยากกินกับตำบักหุ่งกับป่น <coughs> โอ้ย sorry สิพาเบิ่ง ข่าข่อยงามบ่ ตะไคร้ อันผักขาชะอมค่ะ แกงหน่อไม้ก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ เก็บกินนำก็บ่ทัน พู้นยอดมันงามงามพี่น้องเบิ่ง มื้อแลงกูสิแกงหน่อไม้มื้อแลงเห็นบ่ ยอด ยอดกำลังป่ง ป่งนำเรื่อยๆฝนมันก็ตกบัดนี้ อืม โอ้ เห็นป่าผักกะแยงข่อยบ่ <coughs> ป่าผักกะแยงนี่ ใบเตยก็มีด้วย ใบเตย พุ่นใบเตยข่อย หลายคุ้มเติบอยู่ ว่าจะต้มก๋วยเตี๋ยว ต้มก๋วยจั๊บจ้ะ <coughs> บักอื้อ บักอื้อไม่เคี้ยเดียวนี่ล่ะบักอื้อ บ่ โอ้ผักขาแม่เบิ่ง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 ยอดมันเบิ่ง ผักขาข่อย ต้นนั้นก็อยากตายแล้วล่ะ ป้าสิพาเบิ่งบักแข้งเก็บกินหลายเที่ยแล้วเด้จ้า เก็บกินหลายรอบแล้วนะคะ ดอก ดอกกำลังออก ดอกออกใหม่เรื่อยๆ <coughs> มีซุอย่างซุแนว ชะอม ตะไคร้ข่อยเห็นบ่ ป่าตะไคร้ข่อย บักเขือ บักเขือคางกบพี่น้อง โอ้ย บักหุ่งเบิ่งแหน่เป็นตาได้กินบ่จ้า ใส่ปุ๋ยแล้ว ใบโหระพาก็มี ใบโหระพากินกับก้อย ใบกะเพราข่อยพู้นงามบ่ เด็ดจน พู้นใบกะเพราอยู่หลังสวนนี่ล่ะ <coughs> เก็บ เก็บแฮ่งเด็ดแฮ่งป่ง มีให้กินตลอด พู้นดอกแคข่อย ต้นดอกแคเตี้ยจ้ะ มีสีม่วงด้วย เห็นไหมจ้า สีม่วงสีขาว เก็บซุมื้อซุมื้อ ออกดีขนาดเลย พู้น ก็เฮ็ดง่ามันหักเมื่อวานนี้ สีม่วงนี่นี่ สีม่วงเนาะ อืม สิพาให้เบิ่ง เข้าสวนทุกวันจ้ะ <coughs> ผักกาดหินนี่พี่น้อง ข่อยแปรได้สี่มื้อละ เนาะ กำลังตึงขึ้น คือสิบ่ตายดอกเพราะว่า อืม พอได้เก็บนี่ก็ป่นพี่น้อง พุ่นบักเขียข่อย เห็นบ่ เขียคางกบ พู้นเบิ่งหมากมัน เจ้า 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 เจ้าเห็นหมากมันบ่ พู้น มื้อละซาวหน่วยก็กินบ่เบิดแล้ว พู้น มีสามต้นอยู่นี่ อืม เป็นบรรยากาศบ่ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาดี บรรยากาศ ต้นผงชูรส มื้อเช้าก็เก็บไปลวก ผงชูรส โอ้ย บักเขือข่อยแหม <coughs> เขือคางกบ เห็นบ่ โอ้ บ่แม่นซาวสามสิบหน่วยพู้นบ่ พู้น พู้น แปลนดีบ่ เสียซุมื้อ กำลังงาม กำลังแตกออกใส่ปุ๋ย <coughs> เก็บลิกินกับป่นตั่ว ข้อยมักกินผัก พู้นผักขาข้อยเห็นบ่ ชะอม ปลูกรอบสวนเลยจ้ะ อันนี้ก็จะมีต้นโหระพาอีกนะคะ ใบโหระพา ชะอมอีกแล้ว โอ้ บรรยากาศดีเนาะ พู้นข้าวกำลังงามเห็นบ่ <coughs> อืม ข้าวกำลังถอก อากาศก็เริ่มหนาว ผักติ้ว ผักติ้วสองต้นนี่เป็นตาได้กินอยู่ดอกผักติ้ว ข้อยปลูกไว้อยู่นาข้อยนั่น พ่อข้อยปลูก ว่า โอ้ย ผักขาเบิ่งข้อยสิแกงหน่อไม้มื้อแลง ผักติ้ว ผักหอมเปรย์พี่น้อง ข้อยปลูกผักหอมเปรย์เห็นบ่ อืม <coughs> มื้อวานข้อยกล้าผักหอมมุนเมื่อวานนี่ อืม นานนี่ ผักหอมมุน ผักกาดกระจ้อน ผักชีลาวจ้า หว่านรวมกันเลย หว่านห่างๆ ชะอมมีทุกที่ นี่นานหนึ่ง โอ้ย จะได้กินแล้ววะ นานนี่อ้อเจาะหน่อยๆจ้า เห็นบ่ ถือปุ๋ยงอหว่านหดสวนซุมื้อ <coughs> แห้งเด็ดแห้งแตกเด้เพิ่นนี่ ลมพัดวีวี ข้าวเขียว ปลูกพอได้เก็บกินพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีทุกอย่าง ดอกแคเตี้ย <coughs> ดอกเขียก็สิแม่นงามสะอ่อน วุ้ย ยามมื้อเช้าก็มาเสียหญ้าออกซุมื้อ อืม อู้ แต่นอนเล่น โอ้ย ป่านี่ข่อยแม่ เบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ป่าผักกะแยง พู้น บ่แม่นธรรมดาเดะ มีทุกอย่างทุกแนว ข้อยสิเก็บผักแพว หมู่เจ้ารู้จักผักแพวบ่ พู้น เก็บไปให้พ่อข้อยก่อน พ่อข้อยมักมักผักแพว ผักแพวสดสดแฮ่งเด็ดแฮ่งป่ง <coughs> ป๊า ข้อยสิพาเบิ่งอันนั้น อิหยังเกาะใบ ใบชะพูอะพี่น้อง เบิ่งแหน่มันแตกออก พู้นบ่ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ ข่าให้มันแตกออกได้หลาย ยามเราต้มไก่ต้มหยังบัด เราก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ สวนน้อยน้อยเล็กเล็ก พอได้เก็บกิน อยู่ตลาดมันก็มีล่ะเยอะแยะ แต่ <laughs> มันก็มีความสุขเนาะพี่น้อง ปลูกไว้มันก็มีความสุขได้เก็บ นิดนิดน้อยน้อยมันก็มีความสุข แต่คนชอบผัก คนชอบปลูกเห็นบ่ เห็นบ่ คิดฮอดบ้านบ่พี่น้อง หมู่เจ้าอยู่เมืองนอก คิดฮอดบ้านบ่ อยู่บ้านนอกมีความสุขเด้อจ้ะ อยู่กับบรรยากาศมีเงินน้อยใช้น้อย มีเยอะใช้เยอะ <laughs> โอเค บ๊ายบายนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย